ชีวิตคนเราบางครั้งก็ต้องเจอเรื่องที่ไม่อาจคาดฝัน เรื่องราวที่ท้าทายตรรกะและเหตุผล เรื่องราวที่ทำให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งที่เรามองเห็นเสมอไป ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้สัมผัสกับความจริงอันน่าขนลุกนั้น ในช่วงที่ผมตัดสินใจรับงานเฝ้าปราสาทชายแดนแห่งหนึ่ง งานที่ให้ค่าจ้างสูงลิบลิ่วแลกกับการใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในสถานที่อันห่างไกลความเจริญ ผู้คนส่วนใหญ่ต่างหลีกหนีที่จะเข้ามาใกล้ แต่สำหรับผมในตอนนั้น มันคือโอกาสที่จะได้หนีจากเรื่องราวในอดีตที่ตามหลอกหลอน และหาความสงบให้กับชีวิตตัวเอง ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง มองเห็นทิวทัศน์ของป่าทึบที่ทอดยาวจรดเส้นขอบฟ้า และผืนแผ่นดินต่างแดนที่อยู่ไกลออกไป ตัวปราสาทสร้างด้วยหินเก่าแก่สีเทาอมดำ ผนังแตกร้าวบางแห่งปกคลุมด้วยมอสและเถาวัลย์ ยอดปราสาทบางส่วนพังทลายลงตามกาลเวลา เหลือทิ้งไว้เพียงโครงสร้างอันใหญ่โต ที่ยังคงยืนหยัดท้าทายแดดลมและกาลเวลา เมื่อเท้าก้าวแรกของผมเหยียบลงบนลานหินที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้ง ผมก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านขึ้นมาถึงกระดูก ไม่ใช่ความเย็นจากอุณหภูมิภายนอก แต่เป็นความเย็นที่ราวกับมาจากเบื้องลึกของประวัติศาสตร์ที่ปราสาทแห่งนี้เคยเผชิญมา แม้จะเป็นตอนกลางวันแสกๆ แต่ภายในกำแพงหินสูงใหญ่ก็ยังคงมีความมืดสลัวและเงียบสงัด เสียงเดียวที่ได้ยินคือลมที่พัดเอื่อยๆ พาเอาเศษใบไม้และฝุ่นผงปลิวว่อนไปตามช่องโหว่โบราณ ราวกับปราสาทกำลังถอนหายใจอย่างเชื่องช้าและหนักหน่วง ผมมองขึ้นไปที่หอคอยสูงเสียดฟ้าที่ส่วนยอดขาดวิ่น ความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองลงมาทำให้ผมต้องรีบก้าวเท้าเข้าไปข้างใน เพื่อสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป แต่รู้ดีว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ลึกลงไปในกำแพงหินเหล่านี้ ชื่อของผมไม่สำคัญนัก เพราะหลังจากเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้ มันคงดีกว่าถ้าจะไม่มีใครรู้จักผมอีกเลย ผมเป็นเพียงคนหนุ่มที่หมดหนทาง และต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้งานเฝ้าปราสาทที่ห่างไกลผู้คนนี้จึงเป็นทางออกที่น่าสนใจ มันเป็นปราสาทที่ถูกลืมเลือนไปจากแผนที่โลก เหลือเพียงบันทึกเก่าๆในพงศาวดารที่กล่าวถึงการรบพุ่งครั้งใหญ่ และการสังเวยชีวิตนับพัน ปราสาทแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายศตวรรษ ก่อนที่จะมีคนคิดจะปรับปรุงบางส่วน เพื่อใช้เป็นจุดสังเกตการณ์ชายแดน ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลรักษาความเรียบร้อยโดยลำพัง ไม่มีเพื่อนร่วมงาน ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียน นอกจากเจ้าหน้าที่ที่นำเสบียงมาส่งเดือนละครั้ง และมักจะรีบกลับไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่อยากอยู่ให้ปราสาทกลืนกินชีวิตพวกเขา คำบอกเล่าที่ผมได้ยินมาก่อนหน้านี้คือ ผู้ดูแลคนเก่า ลุงชู ซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านใกล้เคียง ที่นานๆจะเข้ามาหา จับปลาหาของป่า เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายเดือนก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน แม้จะออกตามหาก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากของใช้ส่วนตัวบางชิ้นที่วางทิ้งไว้ในห้องพักของปราสาท เรื่องราวนี้ทำให้คนในหมู่บ้านใกล้เคียง พากันหวาดกลัว และปฏิเสธที่จะเข้ามาใกล้ปราสาทแห่งนี้อีก การได้ยินเรื่องราวของลุงชูทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามคิดในแง่ดีว่า ลุงแกคงจะหนีไปอยู่กับญาติที่ไหนสักแห่ง แล้วไม่ได้บอกใครไปมากกว่านั้น ผมเลือกห้องเล็กๆ ที่อยู่บนหอคอยด้านตะวันตกเฉียงใต้เป็นที่พัก ห้องนั้นมีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างไกล รวมถึงผืนป่าทึบและหุบเหวที่อยู่เบื้องล่าง มันเป็นห้องที่ดูอบอุ่นและปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในปราสาทที่เต็มไปด้วยความเยียบเย็นและเงียบงัน วันแรก ๆ ผ่านไปอย่างสงบ ผมใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับปราสาท เดินสำรวจทุกซอกทุกมุม ทำความสะอาดปัดกวาดฝุ่นผงและใยแมงมุมที่สะสมมานานหลายปี แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างเล็กๆ บนผนังหินทำให้ปราสาทดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง แต่เมื่อตะวันลับฟ้า ความมืดมิดก็กลืนกินทุกสิ่งอย่างรวดเร็ว ผมต้องจุดตะเกียงและเทียนไขเพื่อส่องนำทางในยามค่ำคืน คืนแรก ๆ ผมนอนไม่ค่อยหลับ เพราะลมที่พัดผ่านรอยร้าวของกำแพงหิน ฟังดูเหมือนคนกระซิบกระซาบ บางครั้งก็เหมือนคนถอนหายใจยาวๆ แต่ผมก็พยายามคิดว่ามันเป็นเพียงลมและความอ่อนเพลียที่ทำให้ผมจินตนาการไปเอง คืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเดินตรวจตราความเรียบร้อยอยู่ในโถงทางเดินหลัก มีฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นมาจากบันไดหินเก่าแก่ที่นำไปสู่ชั้นใต้ดิน ผมหยุดเดินทันทีและตั้งใจฟังเสียงนั้น ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินขึ้นบันไดมาอย่างช้าๆ และหนักแน่น แต่เมื่อผมส่องตะเกียงไปที่บันไดนั้น ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ความว่างเปล่าและเงียบสงัดกลับมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว หัวใจของผมเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ ผมคิดว่าคงเป็นหนูตัวใหญ่หรือสัตว์ป่าที่หลงเข้ามา แต่เสียงนั้นมันหนักเกินกว่าจะเป็นเสียงของสัตว์เล็ก ๆ หลายครั้งที่ผมรู้สึกเหมือนมีใครเดินผ่านไปมาในห้องโถงกว้างใหญ่ ทั้งๆที่ผมอยู่คนเดียว บางครั้งก็มีเงาตะคุ่มๆวูบไหวตรงมุมสายตา แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบอะไรเลย สิ่งของเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมวางไว้บนโต๊ะ บางทีก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเอง โดยที่ผมไม่ได้แตะต้องมัน อย่างเช่นหนังสือที่วางอยู่ดีๆ ก็เปิดอ้าออก หรือปากกาที่กลิ้งตกลงจากโต๊ะโดยไม่มีลมพัด ผมเริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางห้องในปราสาทที่มักจะหนาวเย็นกว่าห้องอื่นอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะห้องที่เคยเป็นห้องโถงใหญ่สำหรับจัดเลี้ยงในอดีต แม้จะอยู่ในฤดูร้อน และอากาศภายนอกจะอบอ้าวเพียงใด แต่เมื่อก้าวเข้าไปในห้องนั้น ความเย็นเยือกก็เข้าปกคลุมร่างกายราวกับถูกแช่แข็ง ผมเคยลองจุดไฟในเตาผิง แต่ก็ไม่ช่วยอะไร ความเย็นนั้นไม่ใช่ความเย็นทางกายภาพเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นความเย็นที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัวและไม่เป็นมิตร คืนหนึ่งที่น่ากลัวที่สุด ผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีคนกำลังยืนอยู่ข้างเตียง ผมลืมตาขึ้นช้าๆในความมืดสลัว สายตาของผมปรับเข้ากับความมืด และเห็นเงาร่างตะคุ่มๆยืนอยู่ตรงปลายเตียง ร่างนั้นสูงใหญ่กว่าคนปกติเล็กน้อย และดูเลือนรางราวกับหมอกควัน ผมพยายามขยับตัวแต่ทำไม่ได้ ราวกับร่างกายถูกตรึงไว้กับเตียง ความรู้สึกหนาวเหน็บอย่างรุนแรงเข้าปกคลุมทั้งร่างจนฟันกระทบกันกึกๆ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความฝันหรือความจริง แต่ความกลัวที่แท้จริงกัดกินจิตใจของผมจนไม่อาจหลับตาลงได้อีก จนกระทั่งเช้า เมื่อแสงแรกของวันส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เงาร่างนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความเหน็บหนาวและเหงื่อการที่ไหลท่วมตัว ผมบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่ความรู้สึกหวาดผวายังคงติดตรึงอยู่ในใจ และเหตุการณ์แปลกประหลาดก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ผมเริ่มมีเสียงแปลกๆขึ้นมา มีโซ่รากกระทบพื้นหิน มีโลหะกระทบกันคล้ายดาบและโล่ มีเสียงครวญครางแผ่วเบาที่ดังมาจากกำแพงหิน ผมพยายามออกเดินสำรวจตามเสียงเหล่านั้น แต่ก็ไม่พบที่มาของเสียงเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย มันราวกับว่าเสียงเหล่านั้นผุดขึ้นมาจากอากาศธาตุแล้วก็เลือนหายไป
การนอนหลับของผมเริ่มกลายเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงทุกคืน ผมต้องเผชิญกับความกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับปราสาทแห่งนี้ในห้องสมุดเล็กๆที่ลุงชูเคยใช้ และได้พบกับสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งของลุงชูที่ซ่อนอยู่ใต้กองเอกสาร สมุดบันทึกนั้นเขียนด้วยลายมือหวัดๆ ยากที่จะอ่าน แต่มีประโยคหนึ่งที่ผมอ่านออกอย่างชัดเจน พวกเขายังคงอยู่ พวกเราไม่เคยจากไปไหน ประโยคนี้ทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ผมเริ่มตระหนักว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในปราสาทแห่งนี้จริงๆ และลุงชูคงจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร คืนหนึ่งเป็นคืนที่มืดมิดและไร้ดวงดาว ลมพัดแรงกว่าปกติ จนมีเสียงดังอื้ออึงไปทั่วปราสาท ราวกับปราสาทกำลังส่งเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวด ผมกำลังเดินตรวจตราความเรียบร้อยอยู่ชั้นบนสุดของหอคอยทิศตะวันออก ซึ่งเป็นส่วนที่เก่าแก่และทรุดโทรมที่สุดของปราสาท ระหว่างทางขึ้นบันไดวนที่มืดมิด ผมรู้สึกถึงลมเย็นเยือกที่พัดปะทะใบหน้าอย่างแรง จนขนลุกชันไปทั้งตัว กลิ่นดินปืนเก่าๆและกลิ่นเลือดจางๆลอยมาตามลม ราวกับมีควันพิษบางอย่างวนเวียนอยู่รอบตัวผม ผมหยุดเดินและส่องตะเกียงไปข้างหน้า ความมืดที่ดูเหมือนจะหนาแน่นกว่าปกติทำให้ผมรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เมื่อมาถึงยอดหอคอย ผมก็พบกับภาพที่ทำให้โลกทั้งใบของผมหยุดหมุน ตรงหน้าผมมีร่างเงาตะคุ่มๆนับสิบกำลังยืนเรียงรายกันอยู่ รายล้อมแท่นหินขนาดใหญ่ที่อยู่กลางห้อง ร่างเหล่านั้นมีรูปร่างคล้ายคน แต่โปร่งแสงและเรืองแสงสีฟ้าอ่อนๆจางๆ บางร่างสวมชุดเกราะเก่าๆที่พังทลาย บางร่างถือดาบและโล่ที่ดูเก่าแก่จนแทบเป็นสนิม ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความทรมาน ดวงตาของพวกเขาจ้องมองมาที่ผมอย่างว่างเปล่า แต่ในแววตานั้นกลับมีพลังงานบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ผมรู้ทันทีว่านี่คือพวกเขา พวกเขาที่ลุงชูหมายถึง พวกเขาคือวิญญาณของเหล่านักรบที่พลีชีพปกป้องปราสาทแห่งนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน พวกเขาไม่เคยจากไปไหน พวกเขายังคงติดอยู่ในสมรภูมิรบที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาของผมกลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นหิน มีเสียงพูดพึมพำที่ไม่ใช่ภาษาที่ผมรู้จัก ดังขึ้นรอบตัวผม แต่ผมสัมผัสได้ถึงความหมายของมัน ความโกรธ ความเจ็บปวด และความแค้นที่พวกเขามีต่อผู้ที่มารุกรานผืนแผ่นดินของพวกเขา จู่ๆ ร่างเงาร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุดก็ก้าวเข้ามาหาผมอย่างช้าๆ มันเป็นร่างของชายฉกรรจ์ในชุดเกราะที่ส่วนไหล่ถูกดาบฟันจนเกราะแตก ตัวเกราะดูมีรอยเลือดแห้งกรัง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งขึ้นมาทันที แม้จะไม่มีเลือดจริงอยู่ตรงนั้น ร่างนั้นยื่นมือที่โปร่งแสงออกมาหมายจะแตะต้องผม ผมพยายามเบี่ยงตัวหลบแต่ก็ไม่เป็นผล มือที่เย็นเฉียบและแข็งราวกับน้ำแข็ง สัมผัสเข้าที่ไหล่ของผม ความเย็นนั้นทะลุทะลวงผ่านเสื้อผ้าเข้าสู่ผิวหนัง ทำให้ผมรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าแรงสูงวิ่งผ่านร่าง เจ็บปวดแล่นแปลบไปทั่วทั้งตัว ผมรับรู้ได้ถึงความเศร้าโศก ความทรมาน และความหวาดกลัวที่สถิตอยู่ในวิญญาณของพวกเขา ราวกับความรู้สึกเหล่านั้นถูกถ่ายทอดเข้ามาในจิตใจของผมโดยตรง ผมล้มลงไปนั่งกับพื้นหิน หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก วิญญาณเหล่านั้นยังคงยืนล้อมรอบผมอยู่ พวกเขากำลังมีเสียงครวญครางและก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยว
ดวงตาที่ว่างเปล่า เต็มไปด้วยความแค้น ราวกับพวกเขากำลังจะดึงผมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น การปรากฏตัวของพวกเขาไม่ใช่แค่การเห็น แต่เป็นการสัมผัสที่เจ็บปวด และถ่ายทอดความรู้สึกได้อย่างน่ากลัว ผมรู้แล้วว่าลุงชูไม่ได้หายไปไหน บางทีลุงแกอาจจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเขาไปแล้วก็ได้ ผมมองเห็นแสงสว่างจางๆ ส่องลอดเข้ามาทางช่องหน้าต่างเล็กๆ แสงสว่างนั้นทำให้วิญญาณเหล่านั้นดูเลือนลางลงเล็กน้อย ผมรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ ดันตัวเองลุกขึ้นยืน แล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งลงจากหอคอยที่มืดมิดและคับแคบ ลงบันไดวนที่ยาวเหยียด วิ่งผ่านโถงทางเดินที่คุ้นเคย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเขาวงกตแห่งความหวาดกลัว มีฝีเท้าหนักๆวิ่งไล่ตามหลังมา มีเสียงกรีดร้องที่ไม่มีเสียง แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธดังอยู่ใกล้แค่ปลายหางตา ผมไม่กล้าหันกลับไปมอง ผมวิ่งไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ทิศทาง ผมต้องการแค่นี้ หนีจากปราสาทแห่งนี้ หนีจากวิญญาณเหล่านั้น ผมวิ่งออกมาจากปราสาทได้ในที่สุด ในสภาพที่หายใจหอบเหนื่อย ตัวสั่นเทิ้มไปทั้งร่าง เสื้อผ้าเปรอะเปื้อนดินและใบไม้แห้ง ผมไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ไม่สนใจงาน ไม่สนใจเงินเดือน ผมรู้เพียงแค่ว่าผมต้องไปให้พ้นจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมเดินโซเซไปตามทางที่เข้ามาในวันแรก เดินอย่างไร้จุดหมายไปตามเส้นทางลูกรังที่ทอดตัวผ่านป่าทึบ แสงจันทร์เริ่มสาดส่องลงมาบ้างแล้วทำให้ผมพอมองเห็นทางได้บ้าง แต่ความกลัวยังคงเกาะกุมหัวใจของผมอย่างไม่คลาย ผมไม่รู้ว่าผมเดินไปไกลแค่ไหน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่เมื่อหันกลับไปมอง ปราสาทเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาไกลๆ ก็ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจน คราวนี้ผมเห็นแสงไฟจางๆ ส่องสว่างมาจากหน้าต่างของหอคอยที่ผมเพิ่งหนีออกมา แสงนั้นเป็นสีฟ้าอ่อนๆ คล้ายกับแสงที่เรืองออกมาจากร่างของวิญญาณเหล่านั้น ผมรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน มันไม่ใช่แค่จินตนาการ และพวกเขายังคงอยู่ที่นั่น พวกเขายังคงเฝ้ารอคอยใครสักคนที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ที่ไม่รู้จักจบสิ้น ผมไม่รู้ว่าผมจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้หรือไม่ ไม่รู้ว่าภาพของดวงตาที่ว่างเปล่า และความเย็นเยือกที่ไหลจะหายไปเมื่อไหร่ ผมรู้เพียงแค่ว่าผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็กลายเป็นคนขี้ระแวง และหวาดกลัวความมืด ผมมักจะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่เสมอ และบางครั้งก็รู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่านไปเฉียดตัว ทั้งๆที่ไม่มีลมเลย ผมรู้ว่าปราสาทแห่งนั้นได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ในจิตใจของผม ร่องรอยที่ไม่สามารถลบล้างได้ มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้ผมเข้าใจว่า บางครั้งการหนีจากอดีตของตัวเอง ก็อาจจะพาเราไปพบกับอดีตของคนอื่นที่น่ากลัวยิ่งกว่า และบางครั้งสถานที่บางแห่งก็ควรปล่อยให้มันหลับไหลไปพร้อมกับความลับอันดำมืดของมันตลอดไป การเจอดีที่ชายแดนครั้งนั้นได้เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลจริงๆ